สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวโซเชียลมีเดียทุกท่านนะครับวันนี้ เราได้รับเกียรติมาแถวอำเภอเปือยน้อยนะครับมากับ เพื่อนผมนะครับคุณต้นนะครับแกพามาดูไร่ภรรยานะครับซึ่งวันนี้เราจะมา เก็บ ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับเป็นยาง ไม้วงยางชนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับสวยไหมครับ นะครับลองสลับไปทาง นะครับ อันนี้คุณต้นนะครับเพื่อนผม หรือที่หูจักกันนี่ซื้อบักต้นนะครับใช้เอ่ย ต้นนี้ผมคือว่าหูจักต้นแดงเหรอ ต้นนี้อย่างน้อยนี่เนาะ เห็นไหมครับ แต่ป่านี้โดยธรรมชาติเป็นป่าชาตินะครับ แม่นบอกครับคุณต้น
ผมแต่เขาจะมาเก็บเห็ดอยู่เมืองนี้แหละ
ใส่
เขาจะมาเก็บเห็ดที่บ้านนี่แหละ
ป่าชาตินี่แหละครับต้นชาติ ยางเหียงนะครับผมจะกันนี่คือ
ผมไม่เคยมาเก็บ
ของยางเหียง เห็นไปเห็นลูกมันเนาะ
มันไม่ใช่บ้านมาเก็บเห็ดที่บ้านนี่แหละ
อ๋อ นี่นะครับ
บ่มีวะลูกมันคือบ่มี
มีมีเห็นแล้วผมเห็นแล้ว นะครับ นะครับ
มันยังบ่ตกหรือเปล่า
ไม่มันตกแล้วอ่า ลองดูนะครับ เมื่อกี้ มาดูนี่สิคุณต้น ที่
สิ่งท่านมีที่รอที่ทางเขียวผมไปหา
ที่ขันเขียวใส่
หลายคนที่ทางเขียว
นี่ไง
ที่ป้ามีแบบนี้
เห็นยัง
อ๋อ ไอ้อันนี้ที่อันทำเนี่ยที่ไรเนี่ย
เนี่ยครับ
จะไม่กินหนอนทำไมอันนี้ด้วย
แต่นี้ไม่แน่ใจว่าหลายเรื่องนี่อาจจะนานแล้ว นะครับ อันนี้ผมได้แล้วเนี่ยสองลูกแล้วเนี่ย นะครับป่าคือความอุดมสมบูรณ์นะครับถึงแม้ภาคอีสานเราแต่ก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เห็นไหมครับ แห้งแล้งแต่ก็มี ลูกหมากกล้าไผ่เก็บนี่ต้น เต็มเลยนี่เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยผมเก็บให้มั้ย
เอาเก็บเลย เดี๋ยวให้
ตาดีเนาะโอ้
อืม วันนี้เราจะได้มาแล้วนะครับ
ไม่ไม่เลยปะ
เคยเห็นปะ
บ่เคยเห็น
เคยคิดที่เอาไปปลูกปะ
บ่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลย
ว่าเป็นตะย่านเลย ว่าเป็นตะลิต้นต้นไม้ให้ นี่นะครับใบชาติ ต้นซาดหรือว่าต้นยางเหียงนะครับคนอีสานมันเขาเป็นไม้เนื้อดีเป็นไม้วงย่าง ป้านี่ได้ยินต้นว่า
ไม่มีอะไรอ่ะ
ยี่สิบไร่ยี่สิบไร่นี่คนมาเก็บเห็ดอยู่ไหมเนาะ
เงื่อนบานตบหมูไปละเอาอูไปละ
ใช่ล่ะมันไม่ต้องได้ออกยังนี่
ไม่ได้หรอ
เอาเอานี่เปิดถุงให้ผมเนี่ย นะครับมือนี้เลยคนเฮากันให้มูดีเฮาก็ได้ใช้แบบก็ครึ่งแล้วต้นนี่พาผมไปหันไปนี่ไล่มองแล้วนะครับ
มันกินอะไรอยู่บ่ นี่ให้คนกิน
กินอ่าหมากบ่แม่นคนไผสิมากินหมากซาดเดี๋ยวนี้ว่าตลกแท้ เบิ่งคือสิแห้งนะครับแต่จริงๆบ่ได้แห้ง อ่าแมน ต้นแมน
เฮ้ยเฮ้ยดีว่ะเก็บเบิ้งมันก็หลายเลยดิ
มาพี่มาพี่ เนี่ยครับ เบิ่งคือแห้งแต่จริงๆแล้ว ไม่ได้แห้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าใส่แล้วคุณต้น
อะไรเงี้ย
นั่นดี ยุตินไหม ไม่ได้ลายเลยมือนี่ เมื่อกี้เขาจะข้าว
อ่าจะเห็นอันรายการอันที่ปูคนเบิกข้างสองห้อง อันนี้แหละต้นละมา
ปลูกยัง
เนี่ยต้นนี้แหละ
ต้นซาด
เนี่ย เดี๋ยวกูจะดูเฟซบุ๊กเนาะ
สุดยอดแล้วอาจารย์คนจะมาเก็บเห็ดติ นะครับ โอ้ มาพี่ต้นพี่ ใกล้ๆพี่ โอ้หลายอยู่ครับ นี่ ไม่ ถ้าจะเผาติ สุดยอดครับพี่น้องมากไม่บ้านเฮาขอแต่เฮาหูจักอนุรักษ์รักษา เฮาก็จะได้ต้นไม้แต่ว่า ห้อนแน่ครับนี่นี่ โอ้ แห้งแน่ ยังก่อนครับ ฮะ เนี่ย ต้นซาดเราให้เห็นต้น อันนี้นี่ผมไม่แน่ใจว่าต้นนี้อย่างมันเป็นคือทั้งต้นแดงนี่ไหมแต่ว่าบ่แม่น ไม่แน่ใจว่าต้นนี้อย่าง โอ้โลนหลายเลยครับต้น ซาดเท่า นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนอันนี้ต้นน้อยของเพิ่น นะครับ
อันต้นน้อยๆที่ ไปมัน
อ่าต้องบางอันก็บ่แม่นต้นซาด
เดี๋ยวเราค่อยขึ้นนั่งกัน
แมน
ไป
นี่นี่
มากอากาศได้กัน
นี่จังอยู่จังซาดนี่ นี่ซาด
อากาศได้กันไม่ใช่ไหนสมัยก่อนจะเป็นที่
เขาเราแห้งไว้จักสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนี่ย สำเนียงก็นะคุณต้นนะ
นี่ครับผม
เออ ขอบคุณหลายๆเด้อพามาเก็บหมากไม้ นะครับเป็นช่องคุณต้นนี่ครับธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยวพา
ต้นละคำผ้าด้วยเนาะ
เดี๋ยวพาไปป่าอีสานเขียว
โอเคโอเคเอามือนี้นะครับพี่น้องครับเข้าพอกันอีก อีกครั้ง ตอนนี้ขอเก็บ หมากซาดก่อนนะครับเจอกันอีกครั้ง ในคลิปต่อไปนะครับ
ไม่ไม่มีวัคซีนที่ไม่กับพี่
นี่ดูสิ
นี่ไม่เห็นว่านี่
เออนี่จริงๆไม่ไม่เลยดี
ตกอยู่นี่
เขียวๆอ่ะ นะครับ bye bye ครับ ป่าซาดอำเภอเปือยน้อย เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
มันมีสองห้องมวย
คนรักษาป่าป่าก็รักคนฮะอยู่น้องสองห้องเตะ
มันอยู่พื้นที่สองห้องตำบลดอนดู ตำบลดอนดูแนวรอยต่อ
ป่าซาดน้องสองห้องเปือยน้อย คนก็รักป่าป่าก็รักษาคนนะครับ
รอยต่อรอยต่อ
พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ